ต้นเงื่อนแห่งปฏิจจสมุปบาทละได้ด้วยการเห็นอนิจจัง ภิกษุองค์หนึ่งได้ทูลถามอย่างเดียวกันกับคำถามในเรื่องที่แล้วมา ต่อไปนี้เป็นคำตอบ ดูก่อนภิกษุ เมื่อภิกษุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งจักษุโดยความเป็นของไม่เที่ยง อวิชชาจึงจะละไป วิชชาจึงจะเกิดขึ้น เมื่อภิกษุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งรูปทั้งหลาย ละถึง เมื่อภิกษุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งจักขุวิญญาณ เมื่อภิกษุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งจักขุสัมผัส เมื่อภิกษุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งเวทนาอันเป็นสุขก็ตาม เป็นทุกข์ก็ตาม มิใช่ทุกข์มิใช่สุขก็ตาม ที่เกิดขึ้นเพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัย โดยความเป็นของไม่เที่ยง อวิชชาจึงจะละไป วิชชาจึงจะเกิดขึ้น ในกรณีแห่งโสตะ ฆานะ ชิวหา กาย และมโนทุกหมวด มีข้อความอย่างเดียวกัน ดูก่อนภิกษุ เมื่อภิกษุรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้ อวิชชาจึงจะละไป วิชชาจึงจะเกิดขึ้น อาการแห่งอนิจจังโดยละเอียด เรื่องนี้มีความประสงค์เพื่อขยายความของเรื่องที่แล้วมาให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย วิญญาณย่อมมีขึ้นเพราะอาศัยธรรมสองอย่าง สองอย่างอะไรเล่า สองอย่างคือ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะอาศัยซึ่งจักษุด้วย ซึ่งรูปทั้งหลายด้วย จักขุวิญญาณจึงเกิดขึ้น จักษุเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง มีความแปรปรวน มีความเป็นไปโดยประการอื่น รูปทั้งหลายเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง มีความแปรปรวน มีความเป็นไปโดยประการอื่น ธรรมทั้งสอง จักษุรูป อย่างนี้แล เป็นสิ่งที่หวั่นไหวด้วย อาพาธด้วย ไม่เที่ยง มีความแปรปรวน มีความเป็นไปโดยประการอื่น จักขุวิญญาณเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง มีความแปรปรวน มีความเป็นไปโดยประการอื่น เหตุอันใดก็ตาม ปัจจัยอันใดก็ตาม เพื่อความเกิดขึ้นแห่งจักขุวิญญาณ แม้เหตุอันนั้น แม้ปัจจัยอันนั้น ก็ล้วนเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง มีความแปรปรวน มีความเป็นไปโดยประการอื่น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักขุวิญญาณเกิดขึ้นแล้ว เพราะอาศัยปัจจัยที่ไม่เที่ยงดังนี้ จักขุวิญญาณจักเป็นของเที่ยงมาแต่ไหน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความประจวบพร้อม ความประชุมพร้อม ความมาพร้อมกันแห่งธรรมทั้งหลาย จักษุรูป จักขุวิญญาณ สามอย่างเหล่านี้อันใดแล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันนี้เราเรียกว่าจักขุสัมผัส ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้จักขุสัมผัสก็เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง มีความแปรปรวน มีความเป็นไปโดยประการอื่น เหตุอันใดก็ตาม ปัจจัยอันใดก็ตาม เพื่อความเกิดขึ้นแห่งจักขุสัมผัส แม้เหตุอันนั้น แม้ปัจจัยอันนั้น ก็ล้วนเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง มีความแปรปรวน มีความเป็นไปโดยประการอื่น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายจักขุสัมผัสเกิดขึ้นแล้วเพราะอาศัยปัจจัยที่ไม่เที่ยงดังนี้ จักขุสัมผัสจักเป็นของเที่ยงมาแต่ไหน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลผู้ที่ผัสสะกระทบแล้วย่อมรู้สึกผัสสะกระทบแล้วย่อมคิดผัสสะกระทบแล้วย่อมจำได้หมายรู้ แม้ธรรมทั้งหลายอย่างนี้เหล่านี้ก็ล้วนเป็นสิ่งที่หวั่นไหวด้วย อาพาธด้วยไม่เที่ยงมีความแปรปรวนมีความเป็นไปโดยประการอื่น ในกรณีแห่งโสตวิญญาณก็ดีฆานวิญญาณก็ดีชิวหาวิญญาณก็ดีกายวิญญาณก็ดีก็มีในอย่างเดียวกัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะอาศัยซึ่งมโนด้วยซึ่งธรรมารมณ์ทั้งหลายด้วยมโนวิญญาณจึงเกิดขึ้น มโนเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงมีความแปรปรวนมีความเป็นไปโดยประการอื่น ธรรมารมณ์ทั้งหลายเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงมีความแปรปรวนมีความเป็นไปโดยประการอื่น ธรรมทั้งสองมโนธรรมารมณ์อย่างนี้แลเป็นสิ่งที่หวั่นไหวด้วยอาพาธด้วยไม่เที่ยงมีความแปรปรวนมีความเป็นไปโดยประการอื่น มโนวิญญาณเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงมีความแปรปรวนมีความเป็นไปโดยประการอื่น เหตุอันใดก็ตามปัจจัยอันใดก็ตามเพื่อความเกิดขึ้นแห่งมโนวิญญาณ แม้เหตุอันนั้นแม้ปัจจัยอันนั้นก็ล้วนเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงมีความแปรปรวนมีความเป็นไปโดยประการอื่น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายมโนวิญญาณเกิดขึ้นแล้วเพราะอาศัยปัจจัยที่ไม่เที่ยงดังนี้ มโนวิญญาณจะเป็นของเที่ยงมาแต่ไหน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายความประจวบพร้อมความประชุมพร้อมความมาพร้อมกันแห่งธรรมทั้งหลายมโนธรรมารมณ์มโนวิญญาณสามอย่างเหล่านี้อันใดแล ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันนี้เราเรียกว่ามโนสัมผัส ดูก่อนภิกษุทั้งหลายแม้มโนสัมผัสก็เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงมีความแปรปรวนมีความเป็นไปโดยประการอื่น เหตุอันใดก็ตามปัจจัยอันใดก็ตามเพื่อความเกิดขึ้นแห่งมโนสัมผัส แม้เหตุอันนั้นแม้ปัจจัยอันนั้นก็ล้วนเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงมีความแปรปรวนมีความเป็นไปโดยประการอื่น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายมโนสัมผัสเกิดขึ้นแล้วเพราะอาศัยปัจจัยที่ไม่เที่ยงดังนี้ มโนสัมผัสจักเป็นของเที่ยงมาแต่ไหน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลผู้ที่ผัสสะกระทบแล้วย่อมรู้สึกผัสสะกระทบแล้วย่อมคิด ผัสสะกระทบแล้วย่อมจำได้หมายรู้ แม้ธรรมทั้งหลายอย่างนี้เหล่านี้ก็ล้วนเป็นสิ่งที่หวั่นไหวด้วยอาพาธด้วยไม่เที่ยงมีความแปรปรวนมีความเป็นไปโดยประการอื่น